สองราคานะพี่
อ้าวแล้ว130อยู่ไหน
130อยู่นี่ครับสามลูกนี่พี่
ทำไมมันไม่เหมือนกัน
ดูผมเริ่มมืดแล้วฮะ เปลือกบางครับ
นั้นเป็นเนื้อกำลังกินครับ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดหนองไผ่แก้วครับผมเป็นตลาดใหญ่ครับวันพุธครับ ตามมาได้นะครับผม เปลือกบางเนื้อสวยๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีไฟครับมองเหมือนขาวครับแต่แก่ดีครับผม
นี่3 โล 3 440ครับ แกะเลยไหมครับ
แกะเลย
เป็นแต่ได้หลายเนี่ย
สวย
พี่ดูเนื้อก่อนได้ไหมอะไรไม่
ได้ครับ
เป็นเนื้อสุกกำลังดีนะพี่130มันเลยกรอบแล้วนะพี่ ลูกนี้ระยองแท้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยป๊อป
มีดไปไหนหมดพี่
สวยครับ ครับพี่ โลพอดี เนื้อสุกกำลังดีพี่ของระยอง แกะเลยไหม ดูอันนี้ระยองครับเปลือกจะหนาหน่อยหน้านี้
โอ้ย
หายากครับ ระยอง
หวาน
อุ้ยหอมเลยวะตีจมูกเลยก็ขอกล่องนะ
เนี่ยพี่เบย์ก่อน
สวยอยู่ครับ ไฟไม่พอครับวันนี้ หลอดไฟขาดครับเมื่อวานเจอฝนตกครับ เปียกช็อต
วันเสาร์มาอีกไหมเนี่ย
ดูก่อนพี่
ไอ้ตรงนี้สุกหมดแล้วไอ้ตรงนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
170ครับ มีสุกมีดิบครับพี่
ตรงนี้จะมีวันพุธกับวันเสาร์ใช่ไหมพี่
ใช่
ส่วนมากผมไปนู่น3 วัน
ตลาดบนตรงข้างเซเว่นพี่
ตลาดบน มา3 วันเลย
3 วัน
เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวอาจจะมา
เซเว่นมันต้องมา3 วันพี่วันมีวันจันทร์ เอ้ยมีวันอังคาร
กับ
วันพฤหัสแล้วก็อาทิตย์
เดี๋ยววันเสาร์ต้องมาที่นี่แล้วนะป๊อป วันเสาร์คนเยอะนะ วันเสาร์คนเยอะไหมครับที่นี่ จะเยอะกว่าวันนี้ใช่ไหมฮะ
วันนี้ เหมือนฝนจะตกเหมือนอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อครับ
มานี่เดี๋ยวทุเรียนตกใจมาเร็ว
มาป๊อปมา
เออนั่นน่ะมันอยู่ใกล้ๆหัวนั่นน่ะ
ครับผม มืดแล้วครับเดี๋ยวหาหลอดไฟก่อนครับ <laughs> มองไม่เห็นแล้วครับ ครับผม พามาดูเนื้อทุเรียนครับผม อยู่ที่วันนี้ผ่าที่แกะที่ หนองไผ่แก้วครับผม ครับผมตามมาได้ครับผม น้องเสือช้างก็ลงครับ มี แบ่งแยกๆแบ่งกันไปครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
นี่เป็นไง เออ